สวัสดีครับทุกคน วันนี้อัครพันธุ์ปันสุขอยู่กันที่โรงเรียนดาราคาม จังหวัดกรุงเทพมหานครครับ เช้าวันนี้เป็นวันศุกร์แรกของเดือน ศุกร์ที่โรงเรียนดาราคามจะมีกิจกรรมดีๆให้เด็กๆได้ร่วมกันตักบาตรทำบุญและฟังเทศนากันเป็นประจำ เพื่อปลูกฝังธรรมะในใจเด็กๆทุกคน และร่วมกันสืบทอดพุทธศาสนา และวันนี้ยังเป็นวันปิดภาคเรียน หรือที่เด็กๆเรียกกันว่าวันปิดกล่องช็อกนั่นเอง อัครพันธุ์ปันสุขผู้จัดส่งวัตถุดิบอาหารกลางวันให้กับโรงเรียน จึงขอมอบเมนูพิเศษ เพิ่มให้กับเด็กๆเป็นของขวัญวันปิดกล่องช็อก เพื่อจะได้แทนความคิดถึงเมนูอร่อยๆที่โรงเรียนในช่วงปิดเทอม เห็นวัตถุดิบที่บรรดาแม่ครัวเตรียมไว้เหล่านี้แล้ว คงจะพากันเดาได้ไม่ยาก <laughs> นั่นไง ว่าเมนูสุดพิเศษของเด็กๆวันนี้ คือแฮมเบอร์เกอร์และเฟรนช์ฟรายนั่นเอง งำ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  ทำเสร็จออกมาแล้ว หน้าตาก็น่ากินน่ากินเอ้ย เห็นแล้วหิวเลยอ่ะ แต่ไม่ใช่ดีแค่หน้าตานะทุกคน คุณภาพก็ดีด้วย เพราะเมนูนี้ผ่านการคำนวณคุณค่าสารอาหารตามโปรแกรม Thai School Lunch from BMA แล้ว มีสารอาหารครบถ้วนตามหลักโภชนาการ เด็กๆทานแล้วมีประโยชน์แน่นอน
ทุกคนพวกพี่เขามาแจกเป็นไฟดีไหมดี ไปกัน อาหารกลางวันอร่อยมาก อร่อยค่ะ
อร่อยครับ
อร่อยสะอาด
แล้วหนูชอบเมนูอะไรคะ ชอบข้าวมันไก่ครับ
หนูชอบข้าวผัดค่ะ
ชอบทุกอย่างข้าวมันไก่ครับ
ชอบเมนูก๋วยเตี๋ยวข้าวมันไก่ค่ะชอบก๋วยเตี๋ยวชอบก๋วยเตี๋ยวค่ะหนูชอบกินบะหมี่ค่ะข้าวหมูแดงด้วยก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ข้าวมัน บะหมี่ข้าวมันไก่เฟรนช์ฟรายข้าวมันไก่ชอบกินอะไรเฟรนช์ฟรายแฮมเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟราย ไส้กรอกเฟรนช์ฟราย
นี่แหละครับ มีความสุขทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับปันสุขให้กัน โดยพวกเราอัครพันธุ์ปันสุข
ขอขอบคุณจริงๆครับอาหารกลางวันแล้วก็มีคุณภาพนะครับเด็กๆก็ชอบด้วยครบทั้ง5หมู่ของแต่ละวันแล้วก็ยิ่งวันนี้วันสุดท้ายของการปิดภาคเรียนนะครับนักเรียนบอกว่าน้องไก่ใหญ่มากนักเรียนบอกว่าขอเป็นกับข้าวที่มีความอร่อยเหมือนเดิมอย่างนี้ตลอดไปนะครับขอบคุณครับ
เห็นรอยยิ้มเด็กๆแล้ว พวกเราก็ชุ่มชื่นหัวใจ ทานกันให้อร่อย แล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ ในวันเปิดกล่องช็อกเทอมหน้านะครับน้องๆ
มาเจอหนูอีกนะคะ